เทสระบบเครื่องตีนาครับ ยกเครื่องใหม่ทั้งหมดเลย เทสระบบเครื่องตีนานะครับ อันนี้ยกเครื่องใหม่ทั้งหมดเลย กำลังเทสหัวฉีด เทสน้ำมัน ว่าระบบทำงานปกติหรือเปล่า เทสกันยาวๆไปเลยครับ วัยรุ่นตีนานักจากนครสวรรค์ครับ เอามาซ่อมที่จังหวัดกำแพงเพชร เทสระบบเครื่องตีนานะครับ อันนี้ยกเครื่องใหม่ทั้งหมดเลย กำลังเทสหัวฉีด เทสน้ำมัน ว่าระบบทำงานปกติหรือเปล่า เทสกันยาวๆไปเลยครับ วัยรุ่นตีนานักจากนครสวรรค์ครับ เอามาซ่อมที่จังหวัดกำแพงเพชร